สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพอสวยพารวยผู้เฒ่าพารวยทาง Facebook ของสวัยชายพรหมครับ FC ครับพ้อกันอยู่บ้านพ่อเพชรครับ FC ครับผม นะครับมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อเพชรครับ FC ครับ <coughs> FC ก็ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเลือทางช่องเป็นสื่อกลาง ทางช่องเป็นทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางสื่อครับ FC ครับผมมักกระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะ แนวทางของพ่อเพชรโค้งสุดท้ายวันนี้จะได้ตัวไหนครับ FC ครับผม ฟังพ่อเพชรเพิ่นที่เว้าสู่ฟังนะครับเด้อเพิ่นฝันว่าจังใดนะครับอย่างนี้ว่าฝันดีครับได้ครับพี่ซีครับผม ฝันดีครับว่าสันว่าตั้งแต่ ปล่อยเด็กชุดนี้ออกไปว่าสันครับ เนาะ เมื่อนี้ก็ไปฟังเพชรเพิ่นที่เว้าสู่ฟังนะครับเด้อ FC ครับผม <coughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับเด้อขอย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมักกะจัดขัดกระพานขั้นมักขั้นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ แนวทางของพ่อเพชรโค้งสุดท้ายฟันธงวันนี้ครับ FC ครับผม สวัสดีพ่อเพชร
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีแอดมินสวัสดี
ครับผม
FC ทุกท่านที่ติดตามพ่อเพชรไก่ย่าง
ว้า
บ้านยางซองเนาะ
ครับผม
ที่เขาอิ่มน้ำสำราญแล้วก็
เขากินน้ำแล้วก็ หันมา บอกโชคลาภตัวบัดนี้
หันมาหาโชคหาลาภดิ
ใครที่ติดตามพ่อเพชรไก่ย่างได้เพียงเด้อ
ครับ
ครับ
มาติดตามนะครับชมรับฟังนำกันครับ เป็นจังไดที่ว่าหมองว่านเอาเลขบอกหมองนี่ ฮะ
เขานี่เลยหลักฐาน
ที่
หมอน
เออ
แต่ว่าบ่ได้นอนจักเดียวดอกเฮ็ดกระต๊อบนี่ว่าโอ้มันเด้อว่าซั่นมาเฮ็ดเฮียนเฮ็ดกระต๊อบนี่นอนเย็นๆจัก
เออ ไว้ น่ะ
มื้อแล้วบ่ได้นอนจักเดียวดอก
ไว้ เหยียดยาวจะเชื่อที่
แต่ก็ดีอยู่
อ่า
เอาเวลา ไปขายของให้ลูกค้าอยู่หน้าร้าน
ครับ
ว่าพ่อสิได้นอนกับร่างสิรับแรงนายผัดมาแล้ว
ว่ายามเช้าตื่นตี 4ก็อ้อมอยู่เตานี่แล้วล่องคล่องล่อง
โอ
โอ
คล่อง้
ครับ
้
ย่างไก่
อืม
สายมาลูกค้าก็ลังมา
อืม
จุดนัดพบ
น่า
ตอนเช้า
ครับผม
สำหรับ FC ซื้อไก่ย่างตำบักหุ่ง ลาบก้อยซอยแซวหัวซักหัวขวมไปอยู่นี่แหละ
โอ้เอาทุกอย่างเต้น
ว้าย
ว่าจะสั่งมา
จนพูดแล้ว2 ทุ่ม 3 ทุ่มจังได้นอน
โอ้
เสียสิฝันได้ก็คอนสิแจ้งโคโลมันแล้ว
อ่า
บางมือข้าแต่ฝันบ่ได้นอนซ้ำ
บางเมื่อ
โอ
<laughs> แต่ฝันบ่ได้นอน
้
โดยเฉพาะงวด
เออ
นี่
หือ
เออ
โดยเฉพาะงวดนี่เนี่ยฝันดูดู
เนี่ย
ว้าย
พ้องจำได้พ้องจำบ่ได้
อืม
อ่า
แต่ที่แน่ๆคือ
อืม
ช่วงพันตองวดเนาะ
อืม
ช่วงพันตองวดได้ตัวเลขเพิ่นมาเขียนให้บ่เด้
อืม
แม่นบ่ป้าได้เขียนไว้บ่ฮะ
แล้วมันนี่บ่ นี่บ่
ฝันตองวดเจ้
แม่น
นี่ตัวใด
โอ้แม่นแม่นแม่นนี่ล่ะ
เออ นี่แหละ
ครับ
เพิ่นมาเขียนใส่มือบ่ครับไม่เขียนใส่อีก
เขียนใส่ กระดาษให้
โอ้
อืม
เขียนใส่กระดาษ บ่แม่น แม่นละคือเขียน เป็นโตมาแล้วง่องๆนั่น
เออ
อ่า
เนาะ
ที่เบิ้งตัวกลางนี่ว่ามันสามว่ามันแปดว่ามันห้านี่
ผมเอาไว้ใส่ ครับ
อืม
นั่นล่ะ ขึ้นอันช่วงต่องวดนั่น
เออ
ครับผม
เพิ่นก็ <coughs> มีตัวเลขให้เนาะ
ครับ
แล้วแต่ว่าได้ยิน
อืม
เป็นอีกตัวหนึ่งเด้
เออ
นะ
แต่เพิ่นเขียนให้ตัวหนึ่งเพิ่นบอกอีกตัวหนึ่งหั่นนะ
เออ
เบิ่งการเขียนเป็นตัวหนึง
แม่น
แล้วเวลาบอกออกจากปากเพิ่นน่ะเป็นตัวหนึง
เออ เออ
แม่น
มันเป็นตัวไหนเนี่ยครับ
นั่นล่ะ ตัวมาล่องงองที่เพิ่นเขียนให้นี่
เออ
อ่า
ก็ที่ตีออกเป็นตาม
เออ เอาเป็นตามตัวนี่
แม่นตัวที่
ตัวแรกอันดูทางล่างหันนั้นมันเป็นคล้ายๆเลขหก
แม่น
ตัวอยู่ข้างกลางหันว่ามันสามกับบ่แม่นว่ามันแปดกับบ่แม่น
มีเป็นจังซี่เนาะเป็น 9จังซี่เห็นบ่
เออ
อ่า
เออ
9แล้วตัวอยู่กลางนี่บ่ฮู้ว่า8ถึง3น่ะ
เออจัก
ตรงอยู่กลางน่ะ
อ่า
แปดจักสามจักห้า
จัก8จัก3จัก5อยู่กลางน่ะมันเป็นไขว้ๆกันอยู่
โอ้คือกันหมดบ่ต่อ
แต่ตรงใต้นี่ที่เป็น6จังซี่นะ
เออ
มันสิงอมาสิเป็น6จังซี่
ว่าไงว่าตัวทั้งเทิงกับตัวข้างใต้นี่ชัดเจน
ซึ่ง ครับตรงเทิงมันสิเป็นเลข9อาราบิกลงมาจังซี่
อืม ครับ
อ่า
แล้วก็ตรงกลางนี่มันสิเป็น
เออ
ขีดคือเลข5แล้วมันสิมี
อืม
อัน คือเลขอันนี้ขึ้นมาทั้งเทิงมันเป็นซี่บ่
เออ
ครับ
เออ
มันเป็นคือเลข3เลข5 เลขเลข8นี่ล่ะตัวอยู่กลางนะ
อืม เออ แต่
แต่ว่าตรงแต่มันเป็น6ชัดเจนอยู่
เออ
อ่า
นั่นล่ะ
อืม
นั่นคือ ฝันช่วงตองวดเนาะมันเลขมันออกมาตามนั่น
เออครับผม ครับ
แต่ว่า หลังๆมา
อืม
มันนอนหลัน นอนหลายฝันหลายบ่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เปิดคืนเบิดวันน่ะรถ
อันนี้คือตัวเลขเขียนไว้ให้
ใช่
ตัวนี้
ครับครับ
ตัวเขาแปลออกมาแล้ว
แม่น
ตัวเพิ่นบอกบัดนี้
ตัวเพิ่นบอกตัวไหน
ตัวโอ้ตัวเพิ่นบอก
เออ
อ่า
8 8 8 2 7
เออตัวเพิ่นบอก827ตัว
แม่น
โอ้แปด
เขียนให้บัดเขียนไว้ตั้งตัวหนึงต่างหาก
ครับ
โอ้
อืมอืม
827
อันนี้
827
827
อืม
ให้ซื้อ90 บาท
เออ
เฮ้
ให้ซื้อ90 บาท
ตัวนี้
เออ
แม่น
โอ้นั่น
8 827ให้ซื้อ90 บาทเด้อ
อืม
โอ้
นะ
อ่า
นั่นล่ะ ก็ไปขยายเอาเองเนาะ
เออให้ว่า
ครับผม
ซี่ก็ได้
อ่า
ครับ
ให้ว่าฝันตะตองวด
แม่น
บัดเมื่อคืนนี้บัดนี้
มื้อบ่
มัด
มื้อคืนว่านมื้อคืนก่อนพุ่น
โอ้ ขึ้นวันพระ
คือ ขึ้นวันพระบ่ห
แม่นแล้ว
ที่ฝันว่าได้ขี่มอไซค์บ่ขึ้น
จักแล้วจักขึ้นได้แล้ว
เอาเลขขึ้นนี่ล่ะ
เออ
หลังจากที่ออก อากาศเป็นบ่
ครับ
เออ ไปเสี่ยงติ
นอนฝันว่า แม่นเอาไปเสี่ยงก็คือ
อ๋อ
ฝันว่าได้ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่คันนั้นเบิดคืนเบิดวันอัน580เพิ่นนั่น
โอ้ โอ้ทะเบียนขนาดน่ะ
ครับ
580
โอ้บ่แม่น55แม่นล่ะ5580
เออ
5580
5580ครับพี่ครับผม
ครับนั่นล่ะ
เอาเขียนตัวนี้หน่อยไว้ให้ อืม
บัดนั้น
อ่า
บัดโค้งสุดท้ายนี่ย่านมันขี่ช้างตัว
เออ
อืม
ไปขับช้างอยู่คืนวัน
อืม แห่งว่าฝันเห็น ขี่มอไซค์แล้วบัดขึ้นหลังมาฝันว่าขี่ช้าง
แม่น
โอ
ช้างตั้วนั้นมันสิเป็นช้างโต
เออ
คิดว่าจะเป็นช้างโตของ เขาพอ
โอ้
เจ้าของที่นี่
โอ
โอ้
้
พอเจ้าของที่นี่แต่ก่อนเรามีช้างเด้
เออเราเคยมีช้าง
เพิ่น เพิ่นเคยเลี้ยงไว้
แม่น เรามีช้างแล้วขายช้างมาซื้อหน้าตรงนี้
โอ้ขายสร้างซื้อหน้า
อืม
แม่น
อ้าวนี่จะคำสุภาษิต
เออ
แม่นนี่เด้
บ่มีเงินซื้อช้าง
เออ
บ่มีช้าง
เออ
ขายช้างซื้อหน้า
ขายช้างซื้อหน้า
เออ โอ
เออ
<laughs> นี่มัน
้มันแม่นอีหลีตัวนี้
แม่นอีหลีเลย เออ
คือสิมันช้างตัวนั้นแหละเพราะว่ามันเฒ่าแล้วแหมจนเป็นช้างดอนแล้วแหม
โอ
อ่า
้
และพันมาได้ขี่ข้อบังคับสั่งอยู่เบิดขึ้นล่ะ
โอ้ครับผมอืม
นั่นน่ะ ตีเอาเองแล้วสร้าง
ว่าตีแล้วมันก็ได้เลยแล้วคำว่าสั่นก็เลข580นี่แล้วเนาะ
มันมีเก่าเนาะสร้างเป็นเก่าเนาะ
เออ สร้างเป็นเก้ากันนี่เนี่ย689นี่เด้อนะ
แต่ว่าผมก็ขึ้นคอมขี่อยู่ทั้ง
เออ
ข้อสร้างนะ
เออก็69กันนะ
นี่เตี้ย
เออ มันก็มี69มี59แม่นบ่ล่ะ มันก็ต่องวดมา อืม โอ้เนี่ยที่เข้าตัวใดตัวหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
อืม FC เตียวน้ำได้ครับเด้อ FC ครับผม
จากตัวหนึ่งช้างมีสี่ขา
เออ เออ
เออ
มันก็ซี่ซะบ่บัดนี้
ผมตีเก้าสี่เด้
นั่น โอ
เออ้
อ้าวผลเม่นไวอีกแล้วครับ FC ครับผม เพิ่มเติม94
อืม
ผมว่าท่าน
เออ
อืม
ชัดๆคือเก่าเนาะ
อืม
ติดเก่า
เก่าเนาะ
แม่น
ครับผม
เด่นเก้าเด้นี่เนาะ
เออ
โอ้ อืม
เด่นเก้า
แสดงว่ามักตัวนี้ตั้งเอ่ยปากขึ้นมาในเก่าสิ
บ่แม่นมัก
ฮะ
คือ มันเป็นฝันแปลกๆอยู่ ฝันบ่เคยฝันว่าเห็นช้างตัวนี้จักเทื่อ
โอ
เอ้อสร้างเขานี่ติ
ช้างมันจะเป็นช้างของเฒ่าพ่อแต่ก่อนนี่นะ
อืมอืม
เพิ่นอาจจะมาให้โชคก็ได้แต่ว่า
ครับ
คนขึ้นไปขี่เทิงหันก็คือผม
เออ
ไปบังคับสร้างตัวนี้อยู่เทิงหัน
เออเอออืม
มันบ่เคยฝันจังสีเทื่อนะคือเที่ยวก่อนฝันเห็น
อืม
แม่กับพ่อผู้เพิ่นเสียไปมันบ่
เออ
ไปออกอายุแม่นะ
เออไปออกอายุแม่พุ่น
แม่น
บัดคุ้ยหาตัวเอามาให้
แล้ว
อืม
ไว้หาโตเอามาให้ผู้เฒ่าเลี้ยง
เออ เออ
เราว่าบ่เอาพอเฒ่าแล้วเราว่า
เออ
พอดอกควาย
เออ
เลี้ยงควายหาโตนะ
ออกเครื่องผู้เฒ่าออกเครื่องเงินอายุ อืม
ข้างบนข้างล่างบ่
ทั้งบนทั้งล่างเลยหาเก้ากับหกหา
เอาบ่เป็นเนาะผู้เอาเป็นเพิ่นสิได้อยู่หั่นล่ะ
เออ
ครับ
กับ
อันนี้ฝันว่าได้ขี่ช้าง
เออ
มันก็น่าจะ เป็นเก้าเนาะ
แมน
หน่วยตีเต็มเต็มสามตัวก็594พุ่นแล้ว
โอ
นั่น้ ขึ้นแล้ววะ
ผู้ขึ้นขี่คอมอยู่เทิงๆเนาะ
เมื่อ
อ่า
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วผู้ขี้ข้อสิบ่ขี้ข้อสร้างสิบ่หาว่าว่าซั่นวะ
หาบ่หาก็หกแล้ว
เอา FC ครับผม
ผู้หญิงผู้ชายเนาะ
594หลุดออกมาแล้วครับอืม
อืม
นั่น บ่
เออ
เนี่ย บัด
594
นี้เผลอๆพ้นออกมาทีเดียวนี่
เออ
อันบ่
เออ
อันนี้คือฝันอีกคืนหนึ่งผมบ่บอกก็คือว่ามันฝัน
เออ
บ่เป็นตะเว้า
อ่า
เนี่ย
เออ
เลขตัวเนี้ย
มันก็มีหันแล้วหาสี่สี่หาหา
เลขผมมัก
อ่าก็
คู่นี้
เก้าหาเก้าสี่แต่ว่ามักนี่มักหาสี่
นั่น
เอาครับ FC ครับผม ชอบ54
อืม
เอาวงให้เลยครับ FC ครับผม
นั่นตัวมัก
เลขตัวนี้เว้าบ่ได้
บอกบ่ได้
เออครับผม
ตัวนี้บอกบ่ได้
ตัวนี้พูดไม่ได้มีที่มานะครับผม
มีที่มาของความฝันแต่ว่า มัน ไม่เป็นตาพูด
เออมันเว้าบ่ได้เออมันเว้าบ่ได้
<laughs> มันไม่เป็นตาเว้า
FC ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเป็นหยังครับเว้าบ่ได้เนาะครับเนาะมันเป็นหยังคือมีหาสี่ เว้าบ่ได้เป็นหยังครับซี่ครับ
เป็นเลขมัก
ครับผมเลขมักชอบส่วนตัวเนาะ
บอกเป็นเลข แมน
อืม
เป็นเลขในฝันนั่นล่ะ
ครับผม
บ่ได้บอกโอ้ยแน่จริงเดียวมาเลย มีผู้เว้าอยู่เด้
เออ เฮาก็ซื้อแล้วตัววงไว้ตัว เอออันนั้นคำบรรยายเนาะ
โอ้ย อันนี้เว้าความฝันให้ฟังเนาะครับเนาะ
เออ เฮาก็เอาแต่คำบรรยายให้ฟังเนาะนี่เนาะอันนี้เป็นคำบรรยายเลยครับด้วย FC ครับผม บัตรตัวเน้นๆก็มีอยู่หั่นคือต่องวด689ครับเนาะ สอง
สังเกตเบิ่งเอา
ครับผม สองตัวก็นั่นแหละครับ มักตัวไหนก็เอาตัวนั้นครับพี่ครับผม
ตัวนี้มันนี่ฝันแปลกๆเลย
เออเนี่ย
แต่วันเว้าบ่ได้
เออเพื่อสิเอาตัวฟันแปลกดีบ่
เนี่ยฝันแปลกเลยเด้
ครับ
ฝันอยู่ในช่วงนี้
เออ เออ
ฝันอยู่ในช่วงนี้
เออ
ในช่วงนี้
ครับ
แต่ว่าฝันในคืนเดียวกันล่ะแต่ว่ามันฝันคนละอย่าง
เออ เออ
อันนี้ฝันว่าได้ขี่ช้างเนาะ
เออครับ
แต่ว่าตรงนี้มันบอกบ่ได้
เออตัวนี้ว่าบ่ได้ครับพี่ครับผม
หลังไม่เดี๋ยวจะบอกให้ฟังดอก
เอาง่ายๆว่า มีผู้หญิง ขี่อยู่หลังพ่อเพชรอีกผู้หนึ่งอีก
บ่
เออเอาเป็นตัวคอยสิเป็น5 94เป็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวหลังไม่นะจะบอกให้ฟังเนาะ
มีผู้หญิงนั่ง ผู้หญิงนั่งอยู่หลัง ด้านหลังครับพี่ครับผมเออ
แต่ว่ามันออกอีหลีเด้
เออ
อ่า
แดงจึงครึ่งเลย
มันออกอีหลีเด้
โอ
อ่าคาด้ฝัน
ฟังลักษณะนี้
เกี่ยวกับลักษณะนี้
อืม
เนี่ย
เออเอาครับพี่ครับผม
แต่ว่า
ตัวนี้สำคัญ
แล้วแต่ผู้มักหรอกว่าเอา
ครับผมส่งมาลำรวยประเทศจีครับ
เลือกซื้อเอาครับ ครับ